วันนี้ทนบ่ไหววันนี้บอกเลย
โดย
โดยสบายดีสบายดีก่อนอื่นก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบ้อสุขุสุขคนเลยเนาะโดยบ่ว่าสิเป็น FC จากทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะโดยตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วเนาะโดยมื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาหาทางสาวโสดเนาะพี่น้องเนาะโดยแต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเคยเปิดใจมาแล้วหรือบ่เนาะเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของน้องพลอยที่มาเนาะสิได้เข้าไปหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นนี่มีชื่อเสียงเรียงนามว่าจังใดแนวใดเนาะแต่ว่าทางทีมงานน้องพลอยนี่เคยมาถ่ายทำเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าจักครั้งเนาะเพราะว่าน้องพลอยก็บ่เคยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของน้องพลอยเฮาก็สิเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะโดยสิเป็นแนวใดเฮาก็ไปเบิ่งไปส้มนํกันเลยเนาะก่อนสิไปเบิ่งไปส้มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยในการที่คลิปต่อๆไปเนาะโดยสิเป็นแนวใดเฮาก็เข้าไปหาเพิ่นเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะโดย
โดย
เออ
สบายด
สบายดีเด้
สบายดีเด้อ
ี
อเนาะ
น้องอัน อย่างอีกสบายถึง
น้องลิง
น้องดิงเนาะ
แม่นบ่ล่ะแม่นเด้อเนาะ
โดย
ลืมชื่อตลอดเพราะว่านานๆมาเทื่อนึงว่าสิมันลืมเลยน้องล่ะ
บ่แม่นบ่แม่นเอ้ยว่าสมองเสื่อมบ่
โดย
<coughs> บ่แม่น
ทางนี้แห้งคักแล้วบ่เคยมาจักเทื่อเนาะก็ยังบ่ทันฮู้ชื่อฮู้หยังซ้ำเนาะ
<laughs> บ่หยอกสาวบาทเด้อ
ถามมั่งเหรอน้องพลอย
โดยก็แรกก็สิขอถามเนาะว่าชื่อแนวใดก็
หลิง
อายุเท่าใด
17สิฮอด18แล้ว
อ๋อ 17 18เนาะ
อืม
ตอนนี้ยังเรียนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ออกแล้ว
อ๋อออกเรียนแล้ว ก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังบ่เดี๋ยวนี้ค่ะ
หึบ่ได้เฮ็ด
อืม กินข้าวกินน้ำหรือว่าน้องหลานมันนี่
ยัง
ป้าข้าวเที่ยงยังไม่ได้กิน กินแต่ข้าวเช้า
ยัง
ป้า
ป้า
อยู่ได้จังไดปานนั้นก็ยังหุ่นยังอวบๆซื้อว่าสิกินคือเอื้อยเนาะ
ถูก
<laughs> เอากินคือเอื้อยยังไงเนาะขนาดกินข้าวบ่ได้เป็นเวลาเลยนี่กินจังม่วงเทื่อนหลายแต่ละมื้อนี่
เรากินแบบ2-3 โมงเลย
อืมกินได้ก็แล้วแดงเลย อืมกินข้าวเวลาเดียวเนาะ แบบเป็นได้น้องหลาบ่เคยกินแต่ก็บ่ได้หิวบ่
เรากินแล้วเดี๋ยวเรากินขนมแล้วก็อิ่มเลย
อ๋อ กินข้าวต้มขนมเนี่ยนี่นะก็ยาน้ำในเนาะ อืม น้องหลาบ่ได้ไปทางไรมื้อนี้นะ
สิไปไสอยู่บ่มื้อนี้ค่ะ
บ่ได้ไป
ไปกินตำ
อื
อ๋อสิออกไปกินตาม
ม สัมภาษณ์ได้ก็ไปกินตำ
โดย
มากินตำนังที่สุดเนาะ
ตำตีนไก่
ตำตีนไก่เนาะ อืมกินเป็นประจำบ่น้องหลา
โดย
อืมเป็นอะไรน้องหลาเปิดใจมารอบสองแล้วรอบสามนี่ได้ก็เป็นอะไรมีคนมาคุยมาโอ้มาล้มหรือยัง
มีแล้วแต่เราบล็อกแล้ว
อ๋อเป็นอะไรคือบอกเกินบาน
เราซูซีโพด
อืม
อ๋อ
เราซูซี่เราเอ่ยว่ามึนอึงกันบ่น้องหล่ะ เป็นอะไรคือว่าซูซี่ว่าโอ้ยไป
แบบเพิ่นไปไสเพิ่นสอเพิ่นหยังเกินบ่
โดย
อ๋อ
อื ม เพิ่นมาฮ้อนอย่างนี้คือว่าอันน้องไปบอกเพิ่นเว้าอย่างนี้บอกเลยอยู่
อันโทรตลอดเลย
เจ้าก็บอกอยู่ว่าบ่ว่างบ่หยังซั่นซี่นะ
บอกแต่ก็บ่เชื่อ
แต่ก็บ่เชื่อบ่พัง
ว่าแต่เฮาตัวแบบนี้บ่
โดย
แต่คล้ายๆ
อ๋อซูซี่เกินไปหั่นแหละเนาะ
แบบว่าเพิ่นคล้ายๆเพิ่นหึงบ่เข้าใจเนาะน้องหล่ะเนาะส่วนคนพังไรอะนะคือว่าอึ้งแท้
ฝั่งไทย
คนพังไทยคนอายุเท่าไหร่
จักเราลืมแล้ว
บ่ได้สนใจเนาะ วันนี้ทนบ่ไหววันนี้บอกเลย
โดย
เพิ่นก็คือสิเกินไปหั่นล่ะเนาะ
เพราะว่าทางน้องเพิ่นบางทีก็เพิ่นก็ยากเวียกยากงานหรือว่ายังบ่มีเวลาตอบโทรเกินไปก็บ่ไหวเนาะน้องล่ะ
โดย
คนเฮามันต้องมีขอบเขตในการคุย แม่นสิว่า โทร24ชั่วโมงโทรเช็คโทรจู้จี้จุกจิกก็บ่ไหวเนาะ
โดย แม่นที่คือบ่เข้าใจหยังหั้นน่ะเนาะ
ทางเอ้ย ทางเอ้ยก็บ่ไหวคือกันได้แบบนี้เพราะว่า
แม่น
คนเฮาถ้าฮักกันมันต้องเชื่อใจกันแม่นบ่
แม่นต้องเข้าใจหั้นแหละเนาะ
โดย
โดยอันนี้แบบคล้ายๆแบบเพิ่นบ่เชื่อใจทางน้องนะเนาะ น้องก็บอกอยู่ว่าบ่ได้มีไผจั่งซี่นะน้องล่ะ บอกก็บ่ฟัง
บ่ฟัง
คือสิเว้าว่าแต่เฮาตัวหั้นแหละเนาะ
แล้วก็ยังบ่ได้มีคนใหม่เข้ามาบ่ตอนนี้น้องล่ะ บัดนี้ก็เอาใหม่แจกใหม่เนาะ เพราะว่ามีแล้วก็ว่าจุกจิกจุจี้กับทางน้องเพิ่นว่ะ
แม่น
ทางน้องเพิ่นก็เลยแบบ บอกไป บัดนี้ก็สิเปิดใหม่เอาคนที่ว่าล่มแล้วเข้าใจเนาะ
โดย
โดย อาจสิว่าสอเฮาเกินไปจนแบบบ่มีเวลาส่วนตัวเลยเนาะก็คือสิว่าแบบคือให้แต่เฮาคุยนำแต่เพิ่นแบบ
เลย
บ่ให้เฮ็ดอิหยังเลยคือสิแบบโทรสออย่างเดียวแบบนี้บ่
โดย
โอ้โทรสออย่างเดียวเลยเนาะ
บัดนี้บ่ได้เอาหลานบ่มื้อนี้น้องล่ะ แม่เอาบ่
โดย
ได้ลงใส่บาตรอยู่บ่เช้านี่
มีแต่อ้ายลง
อ้ายกับพี่นางกับแม่
แม่บ่ได้ลงแม่เอาหลาน
เพราะว่าทางยากให้อ้ายลงซะเนาะ
โดย
เป็นแน่น้องล่ะขอน้ำซ้ำปลากะทางอ้ายบ่ซื้อตอนนี้นะ จะไปบ่เฮ็ดงานน่ะจะมีงานไปอยู่บ่
ยังบ่รู้
บ่ฮู้ว่าจะไปหรือบ่เนาะอยู่ไปก่อนเลี้ยงหลานไปก่อนเนาะ
โดย
อันนี้ก็คือมาเฮือนเพิ่นน้องหลานนี่นะ
บ่รู้เพิ่นพามา
เพิ่นพามาก็ได้มาได้เนาะ ยังบ่ได้ฮู้ว่าเฮือนไผอีกว่านี่ <laughs> ชาวบ้านก็บ่ได้ฮู้ว่าเฮือนไผเพราะนั่งขมุกอยู่ยังเห็นเขาเจ้าของเพิ่นบัดนี้ นี่เจ้าของเพิ่นเนาะ
โดยและนี่คือเคยไปทำงานอยู่ที่ฝั่งไทยอยู่บ่นี่
บ่เคยไป
บ่เคยไปจักเทื่อ ก็คิดอยากไปอยู่บ่
ก็คิดอยากไปอยู่
ก็คันไปก็คือสิบ่ยากดอกเนาะเพราะว่าคันเฮาไปถูกต้องตามกฎหมายหั้นนี่ก็ไปสบายไปง่ายมาง่ายเพราะว่านี่หาก็อันนี้ก็หาก็มาคือกันแหละเนาะก็ฮู้อยู่ว่ามันเป็นอะไร ก็
ง่ายได้ง่ายมันก็ง่ายมันบ่ง่ายนำเงินนี่นะน้องล่ะบ่มีเงินเฮ็ดวัด
สบายแม่น แม่น เฮ็ดบัตรก็พอแรงเนาะเฮ็ดบัตรอีกค่าเดินทางอีกแม่นบ่ล่ะ
เลย บ่มีเงินเฮ็ดวัดก็เลยอยู่ก่อนถ้ามีก็จังไปเนาะ
แม่น แม่นความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งคันไปเฮ็ดงานนี่ก็คือย่านเจ้าแบบไปแล้วอยู่นำเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้นี่ก็ลำบากอีกบัดทีนี้อยาก
โดย
รอให้
มาบ่มีเงินค่ารถมาแบบนี้ลำบากไปอีกคันว่าเราบ่ลงไปอยู่นำหม้องที่ว่ามีพี่น้องอิหยังอยู่แบบซั้นหั้นนะ คันลงไปแบบอยู่นำเพิ่นโดยตรงเลยคันเฮาเฮ็ดงานอยู่บ่ได้ก็ลำบากอีกแบบซี้กะ
รอให้น้องเพิ่นมีหนุ่มๆมาคุยกันเข้าใจจากไปให้ทางหนุ่มๆขึ้น ไปแต่งงานมาขอฮอดพ่อฮอดแม่ก็ไปโดดน้องน้องละ
โดย
อ๋อแต่นี่ก็คือแบบคันมีหนุ่มๆแบบมักฮักคันนี่ก็คือพร้อมสิไปแม่นบ่นี่
หนุ่มๆ
บ่ได้มีภาระอิหยังบ่
อ้าว
บ่
อ๋อพร้อมแบบไปได้แม่นบ่อ๋อโดย
น้องละก็มีอยู่บ่ทางหนุ่มต่างประเทศมาทักมายังบ่เคยมีบ่ก็แต่เปิดใจมัน
อืมยัง
ส่วนใดก็มีแต่หนุ่มไทยเนาะ
โดย
หนุ่มต่างประเทศไปทางใดเด้เนาะ เปิดใจอีกครั้งนี้อาจจะมีทาง FC เอื้อยขึ้นกับเขามาหลายแล้วทางหนุ่มต่างประเทศเนาะบางทีก็สนใจก็มีเอื้อยก็สิ ทางเอื้อยมีเพชรน้องหรือว่าน้องลืมเนาะเอื้อยลืมเนี่ยเนาะ คือจังคอไม่
โดย
เอื้อยลืมเลย
ทางน้องพลอยนี่ก็ยังบ่มีเนาะก็สิได้ขอนำเพิ่นเมื่อไว้แจกให้ FC เลยล่ะเนาะ
เลย น้องพ่อเป็นครั้งแรกเนาะ
แม่น
นั่นแหละสีสาเหตุที่ว่าน้องคนนั้น ยังบ่มีกับคำมีแล้วมันก็ รำคาญลำบากเนาะน้องหลานเนาะก็เลยบ่เข้าใจกันว่าสั้นซะก็เลยบล็อกกันไปซะ
แบบเกินไปหั่นล่ะเนาะ
นั่นแหละถ้าคุณมุ่งเขามาอีกครั้งที่สองว่าอยากโดนบล็อกกะ
ให้เข้าใจเพิ่นแหละเนาะ
ให้เข้าใจทั้งน้องว่าว่างก็คือว่างมีเวลาก็คือบ่มีเวลาน้องหลานเป็นสิว่า
แม่น
เฒ่าแล้วก็ที่ใส่คือเด็กน้อยก็คือเก่าของแม่พี่น้องเลยเนาะ ต้องเฒ่าแล้วก็ต้อง
แบบใหญ่แม่นนิสัยก็ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ให้เข้าใจเพิ่นนำเนาะอันนี้ก็แบบสิจุกจี้จุกจิกอย่างเดียวก็บ่ได้เนาะ
ต้องเป็นผู้ใหญ่ แม่นอยู่ เขาจะว่าโอ้สาวาสนาคือหลาย <laughs> แม่นมาดาเด้อเนาะถ้าอันแบบว่าอายุเฮาอันหลายแล้วเนาะเฮาทั้งน้องเพิ่นก็เลือกว่าอยากได้หนุ่มอายุใหญ่กว่าก็เพื่อสิ
อืม
โดย
เป็นผู้ใหญ่ผู้นำบาดยังมาเฮ็ดงอแง
แม่น
อืม
จุกจิกจูจี้ก็บ่ได้บ่แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นยังเฮ็ดแบบนิสัยนิดน้อยกับเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ที่ว่าแบบนี้ก็อยากได้คนที่ว่ามีความเป็นผู้นำความเป็นผู้ใหญ่กว่าเนาะ
โดย โดย
ถ้าแบบนี้เป็นไผก็คือสิบ่ไหวคือกันล่ะเนาะเพราะว่าเกินไป
โดยอ่ะคือทั้งน้องนี่ก็สเปคกันนี่คือเก่า
โดย
ยังแบบอะไรก็ได้ซำใดก็ได้ อายุก็ซำใดก็ได้คือเก่าเนาะ
เอา65ขึ้น เอา65ลงมาก็ได้
เอา 65ลงมา
ตกใจเบิด
คิดว่าเอา65 ขึ้นไปหาฮอด80เอ้ยตกใจเนาะกินนี่
<laughs> 65
โดย
คิดว่า
โอ้ย
ก็คือ65ลงมาเนาะ
65ลงมาแค่นี้คิดว่า65ขึ้นไปว่าโอ้
ได้ ตกใจเลยเนาะ
โหว่าสมบังวันนี้เอา65เลย65ลงมาก็ยังว่าใครอยู่เพิ่นยังหนุ่มอยู่ซ้ำนะเนาะน้องล่ะ
แม่น
ฐาน70 80แล้วก็คือว่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ ก็เลยย่านว่าเพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดนาบ่ไหว น้องล่ะก็ขาดเคินหยังตอนนี้นะ
บ่ได้ขาดเขินนะ
บ่ได้ขาดเคินหยังขาดเคินแต่เนื้อคู่เนาะ
เรื่องความหักแล้วนางเนาะ
ค่ะขาดเคินความฮักเพิ่นเปิดใจมาหลายครั้งก็ยังบ่ทันมีได้ซ้ำ
อืมยังบ่มีอยู่
มีก็คือว่ายังบ่เข้าใจเพิ่นนั่นแหละ
เอาแล้ว FC ผู้บ่าวไปห้วยเบิดเลย
น้องคืองามนี่เนาะ
นมๆเข้ามาด่วนๆเลยเด้อเนาะ
เข้ามาด่วนๆจัดให้ทันทีเนาะ
เออตามหัว
พร้อมจัดให้เลย
ขอแต่มีหนุ่มๆเข้ามาหั่นแหละเนาะ
โดย หนุ่มไทยหนุ่มลาวก็ได้คือเก่าเนาะน้องละ
โดย
ขอให้แต่เป็นสูตร ทางผู้ห้างผู้ใหม่น้องหลักก็ยังรับได้คือเก่าบ่ รับได้คือเก่าคะแนนมาจริงใจเนาะ
โดย
นั่นแหละทางเอ้ยก็เลยเปิดใจเป็นรอบที่สองที่สามจุดกลัวสิได้หนุ่มๆผู้ <laughs> จนได้หนุ่มคุยถือใจผู้จังที่ยอมเนาะ
โดย
พอจังไดน้องเพิ่นก็ได้เปิดใจแล้ว
แม่ก็อยากให้เพิ่นได้ให้เพิ่นพ้อหั้นแหละเนาะเพราะว่าก็ได้เปิดใจมาปานนี้แล้วคันบ่ได้ทางทีมงานเราก็สิบ่ยอมหั้นแหละเนาะ
ก็ต้องมีคนมาหัก โดย
จนกว่าสิได้
ทางเสมอเห็นยังคือเงียบเสมอ คือบ่ได้ยินเสียงเสมอ
อ๋ออยู่เนี่ยละ <laughs> ว่ารถสวัสดิ์
<laughs> กำลังคิดว่ามีเรื่องของหักอยู่ที่ใดนะ นั่นแหละมีแต่ทางน้องหลาแม่ไม่ได้ขายเครื่องบ่วันนี้นะ
บ่หยุดมื้อนี้
เมื่อวานนี่ขายบ่
ขาย
เพื่อจะได้ขายดีที่น้องดาวานนี่นะ
แม่นติเราก็บ่ได้ถาม
ไม่ถามกันเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่มือคนเที่ยวจับเครื่องซื้อเครื่องซื้อของเนาะ
แม่น ซื้อของเตรียมลงใส่บาตรหั้นแหละเนาะเพราะว่ามื้อนี้ใส่บาตร
โดยมื้อนี้ก็ เลิกใส่บาตรกับมื้อเด่นมื้อกินได้มื้อนี้
แม่น
มื้ออื่นก็เริ่มเข้าสู่เฮ็ดงานปกติไปกะ
แม่นเป็นมื้อปกติ
โดย แต่น้องดาจะไปกินตามห้านได้นะ
บ่อนเก่าหั้นแหละ
หม่องเก่าที่ว่าเอ้ยเคย
อืม
อ๋อ
ไปส่งหันบ่
โดย
กินหันประจำมันแซ่บบ่น้องล่ะ
ก็แซ่บอยู่
อืม
ขึ้นกินประจำเลยเสมอ
อีกอย่างก็วิวดีบรรยากาศดีเนาะอยู่พุ่นก็
บอก พอตายไปก็ไปมันนะแบบถืออันแม่ครัวกำลังมีความหักมันจะหวานขนาดเลย
<laughs> มีความหักก็เลยคนแต่น้ำตาลพึกใส่พึกใส่เนาะ
อืมเขินเด้
ความหวานกำลังมาแรงไงน้องละ
อืม
<laughs> นี่แต่คนกินมันมีความหักน้ำคนกินมีความหักน้ำเนี่ยโอ้หวานเริ่มกันไปเลยเนาะ ขี่รถยังไปกัน
ยังบ่รู้บางทีก็ย่างไป
มันก็บ่ไกลบ่นี่
ทางน้องหลานี่
อืมไกลๆอยู่แล้ว
ไกลเติบเดะ
ทางน้องหลานี่ขี่รถบ่เป็นหรือว่าบ่มีรถ
เรา บ่กล้าขับเราย้าน
ยังขับรถบ่เป็นเนาะ
เราขับเป็นอยู่ตอนนั้นแต่เราย้านตอนขวางทาง
อ๋อมัน
ย่านใจบ่ยังบ่ใหญ่พอเนาะ
แม่นเพราะว่ามันเป็นต้องข้ามไปทางแบบทางถนนใหญ่เนาะ
ก็เลย ทางหมู่เจ้าได้สั่งหลากับบ่เป็นคือกันย่านคือกัน
หมู่บ่เป็นติเราก็บ่รู้ <laughs> บ่ได้ถาม
คนสมัยใหม่ถือว่ายังใจยังบ่ยังย่านอยู่เนาะปกติซ้ำนี่นี่สิเป็นได้น้องล่ะ
แม่นแต่ แม่นแต่ว่าก็เป็นเฉพาะบางคนเนาะเพราะว่าบางคนเห็นยังน้อยๆอยู่น้องเทื่อบ่ฮอด10ปีก็เห็นขับเป็นแล้วเนาะ
<laughs> คือว่าใจขึ้นใหญ่เด้
แม่น
บางคนก็ใหญ่แต่โตแต่ใจบ่ใหญ่ย่าน
แม่น
คือทางนอกเพิ่นได้ยังบ่กล้าข้ามทางเนาะ
แม่นแต่ว่าก็ขับเป็นแล้วเนาะ
เป็นก็เป็นแบบบ่แข็งแรงขนาดน้องล่ะ
บ่ได้เลย
เวลาเดี่ยวเวลาหยังเขาก็ต้องพรคำบ่พรก็ตำลักหัวได้ ตอนเอ้ยฮัดรถใหม่ๆตะกี้โอ้ อันทนชนท้ายเมียงท้ายรถอันรถไถนาตุ้มงายหลังท่านเลยรอบที่สองสิเข้าบ้านกันเดี่ยวเข้าไปตำซาลักหัวนะ เกียร์วูบเกียร์เบี้ยวยังบ่ถอยได้เอ้ยกะกินข้าวซุมื้อนี่ เก่งเลยป่านนี้
อันนี้ก็ กว่าสิเป็นก็บ่แม่นเรื่องเล่นๆเนาะนี่ก็เนาะ
โดย
แม่
เจ็บมาหลายเติบ
ประสบการณ์มาเจ็บมาหลายเติบเอ้ยนะแข้งจนมีแผลเป็นตั้งหลาย
อัด ค่ายเด็กจะข่อยละอัดชามนะอัดชามหัวเขาจุกินแซ่ว
กว่าเฮาสิเป็นกว่าเฮาสิแข็งได้ในมื้อนี้ก็ต้องอุปสรรคเจ็บปวดมาหลายเติบ
อหย่างก็ตามเขาต้องผ่านอุปสรรคหลายก่อนสิประสบผลสำเร็จเนาะอีหยังก็ตาม
แม่น คิดเวียกเฮ็ดงานก็ตามแต่เนาะ
แม่น
โดย
สิคุยหนุ่มๆก็คือกัน
มันอันนี้การมีอุปสรรคคือกัน
แม่น
คุยหนุ่มๆก็ได้บ่แม่นสิถูกใจแล้วเนาะ
เพื่อสิพ่อแม่นล่ะ แม่นสิเพื่อสิพ่อเพื่อสิร่มเข่าข้อเพื่อสิบุญวาสนาเฮาสิถึงกันเนาะก็
แม่น
อืม
บ่ได้เรื่องง่าย
เพื่อสิพ้อคนจริงใจอีกก็พอแห้งเนาะ
โดย บางทีเข้ามาหลายๆกับมันบ่ใช่มันบ่แม่นก็ล่มบ่เข้าใจกันก็คือว่าบ่แม่นเนาะ
โดยแม่น
ถ้าคนมันที่ใช่ก็ล่มแป๊บเดียวมันก็แม่นให้น้องหล่ะ
แม่น
ก็รอต่อไปอีกเนาะ
บางทีอ่านเฮาสำหรับเฮานี่คือเพิ่นเป็นคนที่ใช่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็คิดนำเฮาก็คือว่าบางทีอาจคิดบ่คือกันเนาะ
โดย
แต่คันคิดตรงใจกันก็คือว่าถือว่าดีหั้นล่ะเนาะที่ได้สมหวังกันทั้งคู่
อืม
ก็ให้น้องเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำมื้อนี้เนาะเฮาก็ให้น้องเพิ่นไปกินตำซะเนาะมื้อนี้เนาะทางทีมงานเฮาก็สิขอตัวล่ำลากลับสะก่อนน้องหล่าเนาะค่ำแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
น้องหล่าก็พี่เตรียมให้แซ่บๆเนาะ
โดย
เอ้ยสิได้ไว้ซำนี้แหละสิได้แจกอันเพชรแจกลายให้ทั้งหนุ่มๆคือเก่าเนาะ
โดย
โดยสบายดีน้องหล่ะ
สบายดี
โดย
โดยโอเคน้องเพชรพี่น้อง FC เนาะทางน้องพลอยก็ได้โอลมกับเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางเพิ่นก็เป็นสาวโสดเปิดใจเนาะก็อยากได้ คนมาดูแลคนมาสั่งมาสาหั่นละเนาะโดยทางเพิ่นก็เปิดใจเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วเนาะแต่ว่าน้องพลอยนี่ก็เคยมาถ่ายทำเพิ่นมาหาเพิ่นนี่ก็แม่นเป็นครั้งแรกเลยเนาะเพชรพี่น้องครั้งแรกครั้งทำอิฐเลยเนาะโดย ผู้ใดมักฮักก็สามารถติดต่อมาได้เนาะเพราะว่าน้องพลอยจะได้แจกเฟซแจกไลน์ให้เนาะหนุ่มๆคนใดสนใจก็น้องเพชรพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ว่าขอคนที่จริงจังนะกับเพิ่นเนาะแล้วก็บ่จู้จี้จุกจิกเนาะเพราะว่าทางเพิ่นก็บ่มักคนจู้จี้จุกจิกหลายโทนนำตลอดแบบบ่ให้มีเวลาส่วนตัวเลยเนาะเพราะว่าทางเพิ่นก็ได้บล็อกไปแล้วเนาะเพราะว่าจู้จี้จุกจิกเกินไปสอเกินไปบ่ไหวเพิ่นว่าเนาะโดยหนุ่มๆคนใดที่ว่าอยากมาลองโอ้ลมอยากจีบกับเพิ่นก็ต้องเข้าใจเพิ่นนำก็ตามที่เฮาได้สัมภาษณ์ไปเนาะหนุ่มๆก็ฟังเอาเนาะว่าเพิ่นนี่ต้องการแบบใดเนาะก็คือต้องการคนที่ มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าเพอเพิ่นก็มักรุ่นใหญ่เนาะต้องการคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าเนาะเข้าใจเพิ่นเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะสิแม่นว่า บ่แม่นนิสัยเด็กน้อยเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นนี่อยากได้คนที่ว่ามาเป็นผู้นำเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุขคนเลยเนาะก็ไว้พ้อกันในคลิปหน้าอีกต่อๆไปเนาะว่าผิดพลาดประการใดน้องพลอยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพื่อนพี่น้องเด้อโดยสำหรับคลิปนี้ก่อนอื่นน้องพลอยก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ว่าเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะโดยน้องพลอยก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวล่ำลาเลยเนาะโดยก็ไว้พ้อกันในคลิปหน้าอีกต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง